เป็นคนสื่อมา
ซื้ออยู่ใส่แล้วบังคับให้พี่ใส่
สรุปแล้ว นั่น
พี่ก็เลยตูนแล้วเนาะแล้วหมายว่า
จะผู้ใดบอกความจริง
ให้
อีหลีเดบ่มีคนบอกว่าจริง
จะผู้ใดบอกความ
ให้โอนเงินจ่าย
เจ้าจ่ายให้ก่อนอันเสียจังสิ
เชื่อใครไม่ได้เลยอะ
ถูกด่าข่อยสิลอยเอาให้ทีหลัง
ฟ้าสวยจังพะนะเขาว่าได้สัมภาษณ์พี่บิดเขาคือว่าเขาคือว่าได้เบิ่งเขา
เขาก็เลี้ยวไกลจะไปตะกี้
มันคือเลี้ยวไกลเข้าไป
ผู้ใดบอกบอกบอก
พี่นิด พี่นิด จะถึง
ระวังนะแอดมินเพจนี้โหดนิดหน่อย ฉันก็ไม่ได้ไปตรวจ
พาเราตำน้ำยี่สิบ
เดี๋ยวย่างเอาไปให้เดี๋ยวให้ติ๊บเดี๋ยวให้ติ๊บ
ไม่ปากแตกอีหลีแตกระยานครับ
บ่ไทยท่าลิปไปหรือเปล่า
นั่นเลยท่าน
ขั้นขั้นท่าลิปแมทแมแมทอะแมท ขั้นท่าแมทอะบ่ท่าลิปมันอะ
อันเอาน้ำมันนะครับไม่ยาซื้อไม่มันต่างมาหาหลวดแล้วว่ามันเกลื่อนย่ำตื่นล่า
เนี่ย
รีบแมท
เงินซื้อน้ำข่อยก็ยังสิบ่มีอยู่สิไปปัญญายังไปซื้อให้เขา
เขาใช้ลิปมันทาเขาใช้กลอสทาหรือเปล่ามันก็เลย
แต่ละมือปากว่ามันอมคุยมายังเหมือนเก่าเออยังเหมือนที่ตื่น
ปากไผ่
หลุด
ปาก
บ่กิน
เสือนมวิดแหม่งามแถบเพิ่นใส่เสื้อคู่ก็แม่นมอาตัวค่ะนี่ เป็นเสื้อคู่กัน
นี่น่ะพี่วิจะกิน
คู่จิ้นเว้าพื้นค่ะ คู่จิ้น
บ่มีอย่างดอกมันที่นี่บ่มี
คู่จิ้นพูดพื้นนะคะอันนี้เปิดบ้านฮักเปิดบ้านฮักพูดพื้นให้แม่นมอาแม่นมวิดกับแม่นมอา
อยากฟังเรียนอย่างสิ
ทุกคนอยากฟังเรื่องอะไรก็คือเข้าไปอยู่ใน
อย่าว่าหน่อย
เป็นกลุ่มปิดนะคะทุกคนค่ะเป็นมีเดือนละครั้งพอเพราะว่าถ้าคุยทุกวันมันจะไม่มีเรื่องคุย
โดยเฉพาะเรื่องหัวหน้านะคะที่บอกหัวหน้าไปอยากฟังต้องสืบ
เออเป็นกลุ่มปิดเด้เราต้องทำเป็นกลุ่มปิดไลฟ์สดเลย
เรา
stream ไลฟ์สดเลยขึ้นมา
ถามได้ค่ะ
คิด
เขาต้อง
คิดเบิ่งว่ามวนบ่มวนแล้วเว้าเรียงสิได้เรียนเป็นงูเหลี่ยมเลย
ลุกขึ้นมาเบิ้ง
ผู้ใด
มานั่งกอบกัน
พี่อาม
ไออาร์มอยากกินเขาข้ามใหญ่เลย
มึงใจใจยิบกันบักปิ่นแน่
ไออาร์มอยากกินเขาข้ามใหญ่หลายปะนะเขาจะว่า
โอ้ยคือเห็นนี่
ไผไผล่ะพี่บีนมาบอกสู่ข่อยฟังแหน่
นี่เดหันมาหัน เอาไปแล้วเอาไปกระเป๋าไปเลยดิ
เมื่อไหร่สิแผ่มันแผ่คนละคุกไข่
เมียนเปล่าเมียนผ้าเขาไปหาเขาเลย
เอากระเป๋าไปกันน่ะ เงินอยู่หันแสนก้อนหนึ่งหมดเลย
อุ้ย
อันนี้ก็แซ่บเลย
ทนายเสียเนาะ
ไปเร็วๆสิแม่
อ่ะ
กินบ่เป็นเลย
แกงไตปลา
กระเป๋าเงินล้านนี่บ่ปิดไว้เสียได้ไม่เปิดอ่ะ
มีคนละเงินอยู่เนี่ย
มี
อ้าวกินไปมาเข้าห้องน้ำกับพายแหม่
เฮีย
เออ
เงินน่ะ
เอาออกมาเงินนั่นใส่อ่อนทำบุญแหม่
เงินใครจะทำบุญจริง
ยังว่าจะแพ้แหม่
คิดเบิ่งว่าอันจักเล่าสิห่วงกระเป๋าบ่นี่บ่ห่วง
สองนางแล้วก็ไพ่เขาเต
ตื่นขึ้นมาจะพายเข้าห้อง ในเฮียนนั่นน่ะ อีหลียืนเดียว
แพงค่ะ
มันวางไว้เนาะแล้วก็เลยจัง
สองนมอันตรายพอนะ พี่เอ็มพี่แมมว่า
ก็เลยจังบ้างเขา
หัวขึ้นเหนียวประเดี๋ยวแถขี้แมงกะไซมา
บักหาไปไส
อยู่ทั้งรถวะน่าจะอยู่ทั้งรถ กินแล้วดิ กินมาจะไปนอนแล้ว
ว่าไปนอนแส
สิบกิโล
ไปผู้ใด
ไปเองสิไปกับแก๊ป แต่ว่าแก๊ปซิงว่าสัน
ว่า ว่ามันว่าไงเอารถมา
บอกว่า ไปไกลๆนี่มันนั่นมันเต็มไหม
คือว่า
สองกิโลนี่ก็เลย
คือว่าขี่มาโลด
โอ้ยขี่มาได้ไงไอ้นั่นยังไม่มีเลย ไม่ขับขี่อ่ะ
เอาไว้ตรวจดอก
หน้าเขาตรวจละคุณพี่ ไม่กล้าเดินผ่านนมเลยยานมาซะ เดยางไก่นมนมผูดพื้นเลยเด้ ไปคนละไปละ
มานางบาดเดี๋ยวคนเสียไปเลยล่ะ
เพราะหันคนเกือบ หาลอย
กินเขาอยู่นี่แม่ ห่วย ต่อยเลย
เด็กกินเขาผู้เดียวต้องเอิดหาน้องเจ้าไหมว่ามันมากินเขาเป็นมู
เออโทษ ให้วิ่งบ้านมันจะบาดเดิน มากินเขาวเป็นมั่วเนี่ยล่ะกินเขาวผู้เดียวเงาเงา
ได้อะไรกิน
ตำมงหุงแล้วก็แชบหมู
โอเคครับเดี๋ยวไปครับ
ด่วนด่วนเลยนะเล่นหัวกินมาเลยเร็ว
ฮะ
เล่นหัวกินมาเลย
เล่นหัวกินมาเลย
จะพาข่อยเว้าพื้น
โอเคครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปครับ
โทรศัพท์ฉันอยู่ใส่
อยู่ในกระเป๋า
ข่อยบ่